Living Experience by LALIN EP 15 วันนี้จะพาทุกคนไปชมทาวน์โฮมโครงการใหม่ล่าสุดจาก Lalin Property บนทำเลที่น่าจับตามองอย่างราชพฤกษ์ 345 พร้อมพาไปกินเที่ยวแถวนี้ 1 วัน จะเป็นอย่างไรตามมาดูกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราสองคนอีกครั้งนะคะ กับรายการ Living Experience by LALIN ค่ะ ตอนนี้ก็ EP ที่ 15 แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่
โรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ค่ะน้องเดีย
ใช่ค่ะ สงสัยใช่ไหมคะว่าเราสองคนมาทำอะไรที่นี่ วันนี้เนี่ยเราสองคนจะพาทุกคนนะคะ ไปชมโครงการใหม่ย่านราชพฤกษ์ 345 ค่ะ
และเดี๋ยวจะพาน้องเดียไปคาเฟ่ที่คนชิคๆชิลๆแถวราชพฤกษ์เขาไปกัน
ไปเลยดีกว่าไหมคะ
ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ และที่นี่ก็คือร้าน Sunday In 345 นะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาตกแต่งได้สวยมากบรรยากาศเหมือนแบบเราอยู่ทะเลทราย ความร้านแบบสีครีม สีน้ำตาล ตัดด้วยสีส้มนะคะ แล้วก็มีต้นไม้แบบพวกต้นกระบองเพชรคือให้ feel เหมือนเราอยู่ทะเลทรายมาก และตอนนี้เราสองคนก็อยู่กันที่ร้านปทุมบุรีกันแล้วนะคะ จะบอกว่าร้านนี้เนี่ยใกล้กับโครงการไลโอราชพฤกษ์ 345 ที่เราสองคนจะพาไปชมมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะน้องเดียร้านนี้ใกล้มากๆ แต่ก่อนที่เราจะพาไปชมโครงการนะ เดี๋ยวเราไปเติมพลังกันก่อนด้วยอาหารอร่อยๆในร้านนี้เลย
พูดแล้วก็หิวเนาะ
ไปเลยไหม
เข้าไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไปทานอาหารกันค่ะ
นี่น้องเดียคะเมื่อกี้ระหว่างรออาหารเราก็ออกไปเดินเล่นกันมาเนาะจะบอกว่าที่ร้านอะเขาร่มรื่นมาก มีทั้งน้องเต่าน้องนกน้องแพะแล้วก็น้องๆตัวน่ารักมากๆเลย
ใช่ที่ร้านเนี่ยเหมาะกับที่จะพาครอบครัวหรือว่าจะพาลูกๆหลานๆมาเนี่ยก็ได้นะคะ
แล้วไม่ใช่แค่บรรยากาศดีนะคะ อาหารเขาก็ยังน่าทานมากๆอีกด้วย
ใช่จะบอกว่าที่ร้านนี้เนี่ยเขาอร่อยทุกอย่างทุกเมนูเลย ใครที่อยู่แถวนี้ต้องมาลองนะคะ เกือบจะถึงโครงการแล้วค่ะทุกคนแต่ว่ามาสะดุดร้านนี้ก่อนเพราะว่าบรรยากาศดีมาก
ใช่ดีมาก
ดีมากจนต้องขอแวะเลยค่ะจริงๆ
และอันเนี้ยคือเรานั่งอยู่เราสามารถมองเห็นโครงการของเราได้ด้วยนะ
จริงถือว่าใกล้มากนะคะ
ไกลมาก
นั่งตรงเนี้ยทุกคนมองไปตรงนั้นอะเห็นวิวโครงการเราเลยนะคะ แล้วอยากจะบอกว่าที่เนี่ยคือเขาบรรยากาศดีมากจริง
ใช่
ๆ คือวันไหนที่เรารู้สึกแบบเบื่อเบื่อเหงาเหงาไม่อยากอยู่บ้านเนี่ยก็สามารถแบบแวะมาที่นี่ได้นะคะ คือมานั่งทำงานจิบกาแฟชิลๆมองวิวทุ่งหญ้าสีเขียวจะบอกว่าเหมือนมาสู่แบบธรรมชาติเนาะ
ใช่ ใช่บรรยากาศฮีลใจมากๆไปไปกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราไปโครงการกันเลยไหม ไปค่ะ และตอนนี้เราสองคนก็มาถึงที่โครงการ Lio ราชพฤกษ์ 345 กันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
บอกได้เลยว่าตั้งแต่ขับรถเข้ามาด้านในโครงการเนี่ย ก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศในสไตล์ฝรั่งเศส French Colonial Style นะคะ
เป็น Colonial Style
ก็คือออกแบบมาได้แบบลงตัวและน่าอยู่มากๆค่ะ
พี่ว่าทุกคนคงอยากรู้แล้วนะคะว่าราคาที่นี่เริ่มเท่าไหร่
เราจะบอกราคาไปเลยไหมคะพี่เหมียว
บอกเลยดีกว่าค่ะ ราคาที่นี่ดีมากๆเลย เริ่ม 1.89 ล้านเท่านั้น
โหเริ่มเพียงแค่ 1.89 ล้าน่เท่านั้น
ใช
ทุกคนคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทาวน์โฮมราคาเท่านี้เนี่ยด้านในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ
ไปกันค่ะ
และแบบบ้านที่นี่จะมีให้เลือก 2 แบบค่ะ แบบแรกนะคะ แบบบ้านรีลส์พื้นที่ใช้สอย 105 ตารางเมตร มาพร้อมห้องนั่งเล่น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ แบบที่ 2 แบบบ้านลียง พื้นที่ใช้สอย 125 ตารางเมตร มาพร้อมห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ และที่นี่ทำเลดีมากๆ เพราะเชื่อมต่อหลากหลายเส้นทาง เข้าเมืองได้อย่างสะดวกสบายด้วยถนนราชพฤกษ์ ถนนกาญจนาภิเษก ถนนกรุงเทพปทุม และทางด่วนบางพูนแจ้งวัฒนะ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าอย่างโรบินสันราชพฤกษ์และแมคโคร บิ๊กซี โลตัสปทุมธานี รวมไปถึงโรงพยาบาล อย่างโรงพยาบาลปทุมธานี โรงพยาบาลปากเกร็ด 2 และยังใกล้กับสถานศึกษาชั้นนำอย่างโรงเรียนปทุมวิไลและโรงเรียนไทยอินเตอร์เนชั่นแนลสคูล
และสำหรับใครที่มีรถไฟฟ้านะคะ หมดห่วงเลย เพราะว่าทาวน์โฮมที่นี่เนี่ยเขารองรับ
EV Charger ค่ะ
ก็คือไม่ต้องไปหาชาร์จแบตรถที่ไหน อยู่บ้านเนี่ยก็สามารถชาร์จแบตได้สบายๆเลยค่ะ
กลับมาถึงบ้านปุ๊บเสียบชาร์จได้เลย
ใช่เรียกได้ว่าสะดวกสบายตอบโจทย์สำหรับคนที่มีรถไฟฟ้าในยุคนี้มากๆเนาะ
ใช่ค่ะ และตรงนี้นะยังสามารถทำเป็นมุมจิบกาแฟยามเช้าได้อีกด้วยนะน้องเดียชนแก้วหน่อย
ใช่ นี่อย่างนี้จะทำเป็นแบบมุมแบบ afternoon tea ก็ได้ค่ะ
เป็นไงคะน้องเดีย
โหทาวน์โฮมที่นี่นะคะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยรู้สึกว่ากว้างมากสัมผัสได้เลยนะคะ ถึงแบบอากาศที่แบบปลอดโปร่งโล่งสบาย แล้วทาวน์โฮมที่นี่เนี่ยเขาก็ออกแบบพื้นที่จัดสรรมาให้อย่างลงตัวนะคะ
ใช่
ก็คือมุมห้องนั่งเล่นเนี่ยเชื่อมต่อกับมุมรับประทานอาหารค่ะ
และทาวน์โฮมที่นี่นะขอย้ำนะคะว่าหน้ากว้าง 5.7 เมตรทุกหลังค่ะ
ทุกหลังถือว่า
ทำให้บ้านดูกว้างเนาะแล้วก็ยังสามารถวางโซฟาตัวใหญ่ๆได้สบายๆเลยค่ะ
ใช่ ใช่ คือโซฟาคือแบบตัวใหญ่
ใช
ๆ แบบนี้ได้สบายๆเลยนี่
่ นอนได้เลยนะ
มาถึงโซนรับประทานอาหารตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเห็นแบบนี้เนี่ยทาวน์โฮมที่นี่เนี่ยเขาสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้ได้มากถึง 4-6 ที่นั่งเลยนะคะ อย่างตรงนี้ที่ทางโครงการเขาตกแต่งมาให้ดูเนี่ยก็เป็น 4 ที่นั่งแบบนี้เลย ก็คือเป็นมุมรับประทานอาหารกับครอบครัวได้สบาย
ใช่ สามารถวางกับข้าววางอะไรได้หลายอย่างมากเลยตรงนี้
ใช่ค่ะ
สบายๆเลยค่ะ
มาถึงที่บริเวณพื้นที่ด้านหลังบ้านตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าพื้นที่เขาเยอะมาก คือใครที่ชอบทำอาหารนะคะ บอกได้เลยว่าถูกใจแน่นอน ตรงนี้เนี่ยเราสามารถแบบ built-in เพิ่มเติมเป็นครัวได้นะคะ เหมือนที่ทางโครงการเขาตกแต่งมาให้ดูตรงนี้ มีซิงค์ล้างจานค่ะ ก็คือสามารถทำได้เลย หรือว่าตรงนี้นะคะ ก็เพิ่มเป็นแบบเครื่องซักผ้าไปได้ อย่างมุมตรงนี้เป็นยังไงคะพี่เหมียว
สามารถทำเป็นมุมจิบชาได้ด้วยนะ ตรงนี้
ใช่
นั่งชิลแบบนี้ได้เลยค่ะ
ชนแก้ว่ค่ะแบบนี้ได้เลยหรือว่าใครเนี่ยไม่อยากทำเป็นมุมจิบชาจิบกาแฟนะคะ
นี ชนแก้วแบบนี้ได้เลย
ตรงนี้เนี่ยสามารถอาจจะทำเป็นมุม
ปลูกต้นไม้
โซนซักล้าง
โซนซักล้างปลูกต้นไม้
ซักล้างได้ ใช่ค่ะ หรือว่าทำเป็นสวนปลูกต้นไม้หลังบ้าน่ได้ค่ะ
ใช
อย่างตรงนี้นะคะ ที่เราเดินออกมาจากห้องครัวเมื่อกี้ตรงนี้เนี่ยเอาจริงๆเขาก็ยังมีพื้นที่นะคะ อย่างที่ทางโครงการเขาแต่งมาให้เขาทำเป็นแบบ
มุมจิบไวน์และตรงนี้ยังสามารถทำเป็นมุมวางโมเดลมาวางของอเนกประสงค์ได้อีกเยอะเลย
จิบไวน์ ใช่ หรือว่าใครที่มีแบบพวกของสะสมเนี่ย ตรงนี้ก็อาจจะแบบใครสายแต่งบ้านเนาะก็อาจจะทำมุมนี้เป็นมุมที่แบบว่าเอาไว้เก็บของสะสมสาย
ใช่ค่ะ ใช่
art toy อย่างเงี้ยคือต้องแบบ
ใช่ เอาไว้อวดเอาไว้อวด
ถูกใจใช่ค่ะ หรือว่าใครจะทำเป็นมุมอ่านหนังสือก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วตรงนี้เนี่ยบริเวณชั้นหนึ่งเขาก็ยังมีห้องน้ำด้วยนะคะ ซึ่งห้องน้ำตรงนี้เนี่ยก็คือแยกสัดส่วนโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนค่ะ
เป็นชัดเจนใช่ และอีกอย่างหนึ่งคือประตูห้องน้ำหลบมุมมาด้วยค่ะ ไม่มองจากหน้าบ้านเข้ามาไม่เห็น
ใครแบบสายฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ย
ถูกใจแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะน้องเดีย ห้องนี้เป็นห้องไฮไลท์ของเราเลย
โอเคป่ะ
ห้องนี้นะคะทุกคนสามารถปรับฟังก์ชันได้ตามการใช้งานเลย มันเป็นห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างค่ะ จะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ ห้องแต่งตัว ห้องอ่านหนังสือก็ได้ น้องเดียทำเป็นห้องอะไรคะ
เดียจะขอทำเป็นแบบwalk in closet ดีกว่า คือห้องประมาณเท่านี้นะคะทำ walk in closet ใครที่แบบว่าชอบแต่งตัวเนี่ยโอเคถูกใจแน่นอนเนาะหรือว่าแบบใครที่แบบว่าขายของออนไลน์นะคะ
ใช่
อยากมีพื้นที่ในการขายของไลฟ์สดสต็อกสินค้าห้องนี้ก็เหมาะนะคะ
เหมาะค่ะ
ทำเป็นห้องไลฟ์สดได้จัดไฟอะไรได้เลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือถ้าทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุอะคือเหมาะมากตรงที่ชั้นล่างเนี่ยเขามีห้องน้ำก็คือผู้สูงอายุเนี่ยไม่ต้องขึ้นลงบันไดค่ะก็
มีห้องน้ำใช่ ใช่ค่ะ
สบายมากๆค่ะ
และทาวน์โฮมที่นี่เขาก็ถูกออกแบบมาอย่างใส่ใจ ตรงบริเวณบันไดมีช่องแสง ซึ่งข้อดีเนี่ยก็สามารถช่วยให้บ้านเนี่ยประหยัดพลังงาน ลดค่าไฟและยังทำให้บ้านดูโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบ Active Airflow ที่ช่วยหมุนเวียนอากาศภายในบ้าน และยังมีจุดเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ทางโครงการเตรียมไว้ให้ด้วยค่ะ
ขึ้นมาต่อกันที่ชั้น 2 นะคะ ซึ่งบริเวณชั้น 2 เนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ห้อง Master Bedroom กันก่อนเลยค่ะ และนี่ก็คือห้อง Master Bedroom นะคะ ห้องนอนใหญ่ของเราจะบอกว่ากว้างมากเลยเนาะ
กว้างมาก
แล้วก็วางเตียงใหญ่ ๆ แบบนี้ได้สบายๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่บริเวณข้างเตียงเนี่ยเหลือด้วยนะ ตรงนี้ก็ทำเป็นแบบ โคมไฟวางโคมไฟได้ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตรงนี้ชอบมาก มีหน้าต่างนะคะ รับแสงแบบนี้เลย คือตื่นมาตอนเช้าเนี่ย เปิดม่านเปิดหน้าต่างรับแสงยามเช้าสดชื่นได้รับวิตามินดีแน่นอนค่ะ
และที่สำคัญนะคะน้องเดียตรงนี้ยังมีพื้นที่ที่สามารถจัดทำเป็นมุม walk-in closet ได้อีกด้วย และตรงนี้พี่ว่าน้องเดียน่าจะชอบ
ลอง
มุมแต่งหน้าที่สามารถวางกระจกบานใหญ่แบบนี้ได้เลย
นี่
นี
นั่งแต่งหน้าตรง่นี้ได้เลย
เหมาะกับน้องเดียมาก
นั่งแต่งหน้าตรงนี้เสร็จปุ๊บแต่งตัวตรงนี้ต่อ
แต่งตัวต่อ
ได้เลย และอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่ 2 และ 3 ค่ะ ก็เป็นห้องนอนที่ขนาดกำลังพอดีเลยนะคะ สามารถวางเตียง 3.5 ฟุตได้สบายๆเลยนะคะ มีพื้นที่เหลือๆบริเวณปลายเตียงเนี่ย ก็สามารถแบบติดเป็นทีวีเพิ่มเติมได้นะคะ
ได้ด้วยค่ะ
ส่วนนี้ห้องนี้เดียชอบมากสำหรับครอบครัวไหนเนี่ยที่แบบ
มีลูก
มี ลูกมีน้องๆ
ใช่
มีเด็กเล็กนะคะ
ก็สามารถวางเตียงแบบนี้ได้เลยนี่
ใช่เหมาะมาก
น้องเดียชอบนะคะเตียงแบบนี้
ชอบมากเอาจริงใช่ไหมตอนเด็กเนี่ยอยากแบบอยากได้บ้านแบบนี้แล้วก็แบบอยากมีเตียงแบบนี้มากทุกคนดูดิ
นอนสองชั้น
มันน่ารัก
นอกจากห้องนอนทั้ง 3 ห้องแล้วบริเวณชั้น 2 ยังมีห้องน้ำที่สุขภัณฑ์ครบเซต ทุกคนในบ้านเนี่ยก็สามารถมาใช้ห้องน้ำตรงนี้ร่วมกันได้เลยค่ะ
นอกจากตัวบ้านที่ฟังก์ชันครบขนาดนี้ ทางโครงการก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้ ไม่ว่าจะเป็นสวนส่วนกลางขนาดใหญ่และฟิตเนส ใครที่เป็นลูกบ้านของโครงการนี้เนี่ยก็สามารถมาใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ และบริเวณด้านในคลับเฮาส์นะคะ ก็จะมีห้องตรงนี้นะคะ ที่เรานั่งกันอยู่เป็น co-working space นะคะ ก็คือลูกบ้านทุกคนเนี่ยสามารถมาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้
แล้วก็สามารถเอางานนอนมาทำได้หมดเลยเพราะว่าเขายังมีปลั๊กไฟแล้วก็แอร์
ใช่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับโครงการใหม่จาก Lalin Property Lio ราชพฤกษ์ 345 ที่เราสองคนพามาดูในวันนี้
ขอบอกว่าโครงการนี้ฟังก์ชันครบครันมาก ๆ เลยนะคะน้องเดีย และราคายังดีอีกด้วย ราคาเริ่มเพียง 1.89 ล้านเท่านั้น
ใช่ค่ะ และสำหรับใครนะคะ ที่สนใจหรือว่าอยากปรึกษาเนี่ย ก็สามารถสอบถามหรือนัดหมายเข้าชมโครงการได้ที่เบอร์ 1778 หรือว่า add ไลน์สแกน QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Lalin Society ของเรานะคะ เพื่อให้ไม่พลาดคอนเทนต์ดี ๆ จากเราค่ะ
และสำหรับ EP หน้านะคะ เดียจะพาไปที่โครงการไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ